สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Youtube นะครับกลับมาพบกับ OHMSHOWstudio อีกแล้วนะครับรีวิวของอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นในตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าที่สูบลมนะครับเป็นที่สูบลมจักรยานมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้นะครับเขาบอกเป็นรุ่นที่ใช้เท้าเหยียบเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมผมจะแกะเลย
OHMSHOWstudio.
แทนมาแล้วอ่า นี่ครับลักษณะหน้าตาของกล่องนะครับมันเป็นยี่ห้อ Buster นะครับเป็นเป็นรูปช้างนี้ยี่ห้อเขานะแบรนด์เขานะครับ ก็บอกว่าสูบได้หมดนะทั้งจักรยานนะครับรถยนต์ลูกบอลนะครับมอเตอร์ไซค์ เออเนี่ยต้องลองต้องลองนะครับผม อ่า นี่นะครับ เป็นรุ่นที่เป็นหัวคู่แบบนี้นะก็คือสูบได้หลายทั้งเขาเรียกว่ามันเป็นแบบรูเล็กกับรูใหญ่นะครับ อ่านี่เป็นแบบนี้อ่า นี่เป็นแบบรูเล็กกับรูใหญ่นะครับแล้วก็มีที่ล็อกแบบนี้ ตรงนี้ไขให้แน่นนะครับ เวลาเสียบเข้าไปในที่สูบลมจักรยานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดตรงนี้ลงปุ๊บอ่ามันก็จะล็อกอย่างนี้ ตัวหัวตรงนี้มันก็จะขยับขึ้นมาข้างหน้าเห็นไหมครับอ่า ดันออกดูนะแต่ตัวนี้มี อ่ามีเกจบอกตรงนี้ด้วยนะ ที่มันเป็นบาร์นะครับ มีถึงสิบสองบาร์แล้วก็เป็น พี เอส ไอ ก็ถึงที่หนึ่งร้อยแปดสิบ พี เอส ไอ นะครับ แรงอัดแรงลมนะเหมือนกับที่เราเวลาที่เราเติมลม ตามพวกปั๊มน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ต้องกดลงนิดนึงก่อนนะกดลงนิดนึงเพื่อที่จะเอาตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นที่ล็อกแบบนี้อยู่เห็นไหม อ่ากดลงนิดนึงที่ล็อกออกนี้มันก็จะค้ำอยู่กับพื้นแบบนี้นะครับเป็นเวลาที่เราเหยียบ อ่าใช้มือก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เท้าก็ได้นะครับ นี่ยี่ห้อเขาตรงนี้บัสเตอร์เดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะสูบให้ดู จะสูบจักรยานให้ดูแต่ดูเบื้องต้นนี่ ลมแรงดีอยู่นะครับ อ่าใช้ได้นะครับ มีเกวัดแบบนี้อ่า ต้องลองดูว่าเกที่เราวัดเนี่ยมันตรงไหมผมก็มีที่วัดอันนั้นอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นดิจิตอลนะครับ อ่าเบื้องต้นก็ใช้ง่ายดีครับ ดูมันผมว่ามันแข็งแรงกว่ารุ่นที่เป็นเท้าเหยียบกับอีกรุ่นหนึ่งอ่ะที่เป็นรุ่นไอตัวเป็นแบนผมเคยใช้แบบนั้นอ่ะ เหยียบได้ไม่กี่ทีนะมันคดหมดเลยนะเออ เบี้ยวไปหมดเลยอ่ะ นะครับตัวนี้ก็กดลงนะครับแล้วก็เวลาเก็บนะก็เอานี้ล็อกเหมือนเดิมอ่านี่เก็บง่ายดีนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบ ไอตัวเครื่องสูบลมอันนี้กันนะครับด้วยการสูบจักรยานก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จักรยานนี้ผมไม่ได้สูบมานานแล้วนะยางแบนแต่เลยนะครับนี่นะครับ ยางแบนเลยนะครับเดี๋ยวจะลองดู ใช้ใช้รูแรกนะครับรูใหญ่นะครับ กดลงไปแล้วก็ล็อกเลยปุ๊บอ่าโอเคครับเบื้องตอนแรกอะลองใช้ใช้มือดูก่อนก็ได้นะ อืมขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเริ่มเมื่อยนะครับมันก็ใช้เขาก็ให้เอาใช้แบบใช้เป็นขาเหยียบได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ขาเหยียบเลยนะ ใช้ขาเหยียบก็สบายดีนะครับถนัดดีนะครับ อันนี้มันดิ้นอันนี้มันดิ้น ตอนนี้เกมันก็ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วนะครับใกล้จะสามสิบแล้ว อ่าตอนนี้ขึ้นมาประมาณที่สามสิบแล้วนะครับน่าจะสามสิบกว่าๆแล้ว โอ้แข็งแล้วนะครับอ่าใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามน่าจะประมาณสามสิบกว่าๆนะสามสิบห้านะครับ กดเลย โอเคปิดฝา อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับผมเกจเกิดที่วัด มาตรวัดอะไรก็ขึ้นเรียบร้อยดีนะครับ ใจผมอยากไปลองกับจักรยานยนต์ดูอยากไปลองกับมอเตอร์ไซค์ดูนะครับเดี๋ยวลองกับมอเตอร์ไซค์ให้ดูดีกว่าครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเติมลมมอเตอร์ไซค์กันดูนะครับ ว่าไอ้ที่เติมลมตัวนี้มันจะเติมมอเตอร์ไซค์ได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะวัดวัดลมเขาก่อนนะว่าเบื้องต้นเขามีอยู่เท่าไหร่อันนี้ก็เป็นที่วัดลมแบบ พื้นฐานไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับเป็นเป็นเป็นแมนนวลธรรมดานะเอาไว้สำหรับเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็มีอยู่ ประมาณสามสิบนะครับจริงๆแล้วผมก็เติมอยู่ประมาณนี้จริงๆแล้วไม่ต้องเติมก็ได้นะเดี๋ยวลองวัดอีกทีหนึ่ง อ่าประมาณสามสิบนะครับ เดี๋ยวจะอัดเข้าไปหน่อยก็แล้วกันนะ อ่าตอนนี้ก็เกือบเกือบสามสิบห้าแล้วนะครับ ตามเกอันนี้นะครับประมาณสามสิบห้านะมองเห็นไหมมองเห็นเกไหม อ่านะครับว่าเกเขาวัดขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจริงแล้วมันก็เยอะไปเดี๋ยวผมจะต้องลองปล่อยลมออกสักหน่อยนะครับ อ่าตอนนี้วัดขึ้นมาได้ถึง ประมาณสามสิบห้า นะครับตัวนี้นะครับนี่นะสามสิบห้าเอาลมออกหน่อยนะครับเยอะไป ให้เหลือประมาณสามสิบ อ่าประมาณขนาดนี้นะครับ อ่าประมาณขนาดนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถือว่ายังสามารถที่จะอัดลมเข้ากับมอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะครับ ก็โอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับ รถใหญ่ก็น่าจะได้มั้งผมว่านะถ้าใช้เติมกับรถใหญ่นะต้องลองดูนะครับ เพราะว่าเรามีที่วัดแบบนี้อยู่ก็มันก็วัดได้ประมาณนึงนะเออเอาไว้สำหรับให้มันแค่พอรู้อะนะครับ ก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับไอ้เครื่องสูบลมตัวนี้นะอ่า ผมก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ มันไม่ต้องเหนื่อยเหมือนไอ้เครื่องที่มันเป็นกระบอกยาวๆที่มันเราต้องใช้โถมทั้งตัวในการสูบเหมือนสมัยก่อนนะเออสมัยนี้มันก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับพกพาสะดวกเก็บเก็บง่ายนะครับแล้วก็สูบได้ดีด้วยนะครับ ผมซื้อร้อยสามสิบเก้าบาทเองนะครับ นะทีนี้เวลาเก็บง่ายๆก็กดกดลงไปนะครับ แล้วก็พับอันนี้ขึ้นมา ปึ๊บแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ อ่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามลิงก์เข้าไปนะรู้สึกจะผมซื้อมาจาก shopee อีกทีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรดีๆจะมารีวิวให้ดูกันนะครับสวัสดีครับ